สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเราสามคนนะครับมาจากซีรีส์เรื่องตรวนธรณ
ตัวธรณี
ี
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ฮะ ฮะ
ใจเย็น
เอ้าก็กาละครั้งหนึ่งมาแล้วไงจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกัน
หยุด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 อยากรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ต้องไปติดตามดูที่รายการสามพัดรับแขกนะครับ
สามพันรับแขกครับ
ใช่ครับผมเจอพวกเราได้นะครับสามคนที่รายการสามพันรับแขกนะครับผม
อ่าอย่าลืมไปดูนะครับ
กาละครั้งหนึ่งมาแล้ว
พอแล้ว
เอ้า
ยังไม่จบยังไม่จบอีก
พอแล้วพอแล้ว ให้เขาไปดูกัน
เอาไปดูกันใน
เออไปดูแล้วไปดู
ไปดูในรายการนะครับผม
เจอกันครับเจอกันครับ
ผลกระแสครับของพี่หนุ่มกัญชรแห่กัญชัย
อืม อืม เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยรับแทบไม่ทันเมื่อกี้
อย่าอย่าปล่อยให้ว่างอย่าปล่อยให้ว่าง
โอเคโอเค
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นานจนจำไม่ได้
แห่
เออหยิบหนึ่งใบ
อ่ะพี่บูมก่อนเลย
อะไรอ่ะอุ้ยหูง่าย
รถโอ้โหง่ายอะคำเนี้ย
โอ้โห
ง่ายเดี๋ยวมันยังไม่จบ
ยังไม่จบ
อ้าว
มันยังไม่จบ
เหลืออีกคำหนึ่ง